มาละฮะ part ต่อของ The Long Drive อันดับแรกเราจะต้องหาของกินก่อน กิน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 ตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายขาดอาหารเป็นจำนวนมาก นั่งด้วยหยิบไม่ถนัดเลย เอออันนี้เราฆ่าทิ้งไว้ใน part ที่แล้วแล้วก็เออเราน่าจะต้องอืมพังก่อน จุ๊บจุ๊บฟันไกลๆฟันไกลๆเดี๋ยวเครื่องระเบิดนี่มีลูกบอลเอ้ยอันนี้ทีวี เอาไปใช้เป็น เออเออเออกินได้ไหมสามารถกินได้ไหมกินไม่ได้นะอืมกินไม่ได้ทิ้งไปโชว์ไม่เฮ้ยปืนลูกซองนี่ก็ดีนะอืมแต่ยังไม่มีกระสุนเดี๋ยวเราเก็บไปในรถก่อนแล้วกันเราใส่ไป ในนี้อ่ะเป็นสีที่สองจ้ารอบบ้านอันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากเออเออไม่พูดแล้วกันอันนี้อันนี้กล่องอะไรอะทองแท่งทองแท่งเอาไปขายก็ไม่ได้ อันนี้หนังสือ หนังสืออะไรอ่ะมันบอกว่าตลกถ้านี่คืออันนี้คืออะไรด้านหลังมีอะไรเหมือนเดิมเป๊ะโอเคมันเป็นผู้หญิงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็อันนี้สายดูดน้ำมันโอเคมีแค่นี้เก้าอี้ตัวนี้นั่งได้เปล่าอืมนั่งได้แฮะ <laughs> อันนี้ไม่น่าจะเรียกนั่งน่าจะเรียกว่านอนอันนี้กระโปรงหน้ารถแล้วก็ฉันดัดฟ้าไปดูที่มีอะไรเปล่า ต้องการของกินอย่างหนักมากตอนนี้อ้าปีนช้าเหลือเกินอ่ะของอร่อยอันนี้กระสุนปืนลมโอ้ยที่นี่ไม่ค่อยมีของมีค่าเลยเลยไปเดินทางต่อตกไหมตกนี้ตายไหมฮึบฮึบว้าวไม่ตายดีมากเฮ้ยเป็นสีเป็นสีช่วยแบบนั่งให้มันเป็นผู้เป็นคนหน่อยดิโอเคดีเออเออเออไม่ดีไม่ดีไม่ดีเป็นสีนั่งดีๆเป็นสีโอเคเดี๋ยวเราจะต้องตามหาที่ที่สรุปมันรถตดจริงๆใช่ไหมเนี่ยควันสีฟ้าเนี่ยเราต้องตามหาที่ที่มีทรัพยากรจำนวนมากให้เราในการประทังชีวิตรอดไปได้ก่อนนะอยาก survival อยากฆ่าซอมบี้เยอะๆพวกมนุษย์กลายพันธุ์มาที่มามาเยอะๆหน่อย biome นี้ดูเหมือนว่าหอคอยที่แบบไว้ส่องเส้นทางเนี่ยเยอะนะที่ขับมาระหว่างทางนี่คือเจอเยอะมากเลยอ่ะเราต้องเดินทางด้วยการโอ้ยแฮกแฮกแฮกนี่กดวิ่งไปนี่รถก็จะวิ่งไหลไปเรื่อยๆโดยที่มันข้ามวันข้ามคืนเป็นการประหยัดน้ำมันอย่างยิ่งยวดโอ้มันไม่ชนอะไรเลยเหรอสุดยอดไปเลยนะเนี่ยที่เวลาขับแบบมองทางนี่จะชนเอาชนเอาคือแบบรถคันนี้มันช้ามากอะทุกคนแล้ว ถนนมันแบบอย่างไกลเลยอันดับแรกเราต้องหาเครื่องยนต์มาเปลี่ยนให้ได้ก่อนเปลี่ยนเครื่องยนต์ด้วยเปลี่ยนรถด้วยไม่รู้จะมีหรือเปล่าเราอาจจะผสมน้ำมันกับออยผิดสูตรหรือเปล่ารถมันถึง ออกเป็นควันอย่างนี้ออกมาเนี่ยจริงๆดินแดนที่บ้านมันน่าจะเยอะๆนะว่ามันเป็นดินแดนที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะเนี่ยสามารถทำไร่ไถนาทำฟาร์มได้แต่ทำไมทำไมมันแห้งแล้งกว่าทะเลทรายอีกเนี่ยฮะรถลาดูต้นไม้ต้นไม้เหมือนกันเปี้ยเลยต้นไม้ดูดิไม่มีใบสักใบหนึ่งเลยอ่ะเหมือนอยู่ในโลกทะเลทรายเลยแต่ทะเลทรายมันจะเป็นต้นกระบองเพชรใช่ไหมอันนี้มันเป็นต้นไม้แห้งๆแล้วคือบ้านนี่แบบ น้อยกว่าทะเลทรายเยอะจริงๆนะนี่คือขับมานานมากแล้วเนี่ยจากบ้านหลังแรกที่เราขับมาตอนต้นเลยอะแต่มันอาจจะนานเพราะว่ารถมันช้าด้วยเนี่ยมันโหไม่ถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยรถมันจะช้าไปไหนอยากได้รถใหม่แล้วขอรถใหม่หน่อย ขอรถใหม่นิดนึงมีไหมอ่ะตอนนี้ที่เห็นมีเรืออยู่ไกลๆนู่นน่ะลับสุดขอบฟ้านู่นเลยอ่ะน่าจะเป็นเรือนะหรือบ้านมันไปเกิดอยู่ไกลๆอีกแล้วอืมก็เป็นไปได้เหมือนกันตอนนี้เป็นทางลงนะขับได้มาแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราขับมากันแล้วที่เท่าไหร่เนี่ยน่าจะราวๆสามร้อยกว่าเมตรแล้วนะมากันไกลมากตอนนี้สามร้อยกว่าเมตรเฮ้ยตอนนี้ค่าหิวค่าน้ำของเราทุกอย่างหมดเกลี้ยงเย่แล้วทรัพยากรไม่พอแล้วหลังรถเราเหลืออะไรที่กินได้บ้างไหมเดี๋ยวนะโอ้ที่นี่มันแห้งแล้งไปไหนเนี่ยเรืออยู่ฝั่งกันนู้นถนนไปฝั่งกันนี้เอ๊ยยังไงนะหรือว่าบ้านเมืองมันเกิดไกลจากถนนมากขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยไปรถเมล์ไปรถเมล์เฮ้ยอย่าขับดีๆขับดีๆอย่าคว่ำอย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะเดี๋ยวน้องเพนสีที่สองของเราจะร่วงเพนสีที่หนึ่งเอ่อท่าทางเพนสีที่หนึ่งคิดดีไม่ได้เลยอ่ะออกออกออกไปก่อนออกไปก่อน <laughs> เฮ้ยรถใหม่รถใหม่รถใหม่โอ้โห เฮ้ยรถขนน้ำมันเหรอน่าสนใจน่าสนใจจอดก่อนเลยจอดก่อนเลยปึ๊บ เดี๋ยวนะตอนนี้ร่างกายของเราต้องการอาหาร ไม่น่าเลยอ่ะน่าจะเก็บมาจากปราสาทนั้นให้เยอะๆหน่อยพลาดมากๆเลยโอ้ไม่มีของอะไรกินได้เลยมีซิกาเลตอันนึงไม่เอาถังขยะคุยบ่ได้เฮ้ยไม่ใช่รถน้ำมันนี่รถน้ำเฮ้ยดีเซลรถน้ำมันจริงๆด้วยโอ้ไม่นะอืมเครื่องยนต์อยู่ไหนอยู่นี่เหรอเราเราดูเครื่องยนต์ได้ไหมอ่ะนี่เครื่องยนต์อ่านี่อันนี้หม้อน้ำเป็น water cooler อยู่ตรงนี้แล้วน้ำมันเครื่องเติมตรงไหนอ่ะข้างบนเหรอเดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านบนกันอ่าฮะเปิดอันนี้ออกอ่านี่ไง oil tank น้ำมันมีน้ำมันอันนี้น้ำมันเครื่องอ่ะดิใช่ไหมน้ำมันเครื่องอันนี้หม้อน้ำหม้อน้ำอยู่ตรงนี้แล้วน้ำมันเติมตรงไหนก่อนน้ำมันเดี๋ยวหาก่อนเอ่อเราต้องเติมน้ำมันเพื่อให้รถสตาร์ทได้ใช่ไหมอ๋อนี่ไง oil tank รถคันนี้ใช้อะไรอ่ะดีเซลหรือ oil ถ้าให้ถ้าให้ทายพี่ว่าดีเซลปะเพราะรถมันเป็นรถดีเซลอ่ะอันนี้น้ำน้ำกินน้ำก่อนโอ้โหจะตายเอาดูหลอดเลือดลดรัวๆ <laughs> ฉี่ไปด้วยกินน้ำไปด้วยถือว่าเป็นการเติมน้ำในในถังน้ำ <laughs> เอาฮาปะเนี่ย เออเดี๋ยวนะ เราต้องลองเติมน้ำมันอะเออถังนี้เป็นดีเซลปะอันนี้เป็น oil งั้นเราต้องเอาอันนี้ อันนี้ก็ oil เราต้องทิ้ง oil นี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาดีเซลเติมแล้วลองสตาร์ทกันก่อน อ่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงให้น้ำมันมันเข้าพอดีล่ะ อืม เดี๋ยวถังมันกี่ลิตร ถังนี้น่าจะเป็นร้อยลิตรเลยนะ ปึ๊บ อืม เข้าไหม เข้าอยู่ เข้าอยู่ โอเค วางได้ตรงเป๊ะมาก ปึ๊บ ปิดก่อน ปิดก่อน ปึ๊บ โอเค อ่ะ ลองเติม ลองเติมก่อน โอ้โห ร้อยห้าสิบลิตรทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ท ปึ๊บ เดิน เดินเครื่องไหน เดินเครื่องได้เปล่า เฮ้ย ได้ได้ เดินได้ โอเค แจ๋ว เอาละ เราได้รถใหม่กันแล้วทุกคน ได้เวลาเปลี่ยนถังน้ำมัน เปลี่ยนถังน้ำมัน ถังน้ำมันที่ดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา เอ้ย ไม่น่าใช่ เออเราเอา oil ไปเติม ใส่ oil อันเล็กไว้ก่อน ไอ้ไม่ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เต็ม ยังไม่เต็ม อืม แล้วเติมยากด้วยนะ ต้องบิดหามุมดีๆ แล้วก็ค่อยๆเติมลงไป แต่ไม่เป็นไร เพื่อความที่เราจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แห่งรถขนน้ำมัน กิตเตอร์ สุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน แม้จะเป็นราชาทะเลทรายก็รวยได้เว้ย นี่ เทน้ำมันทิ้งกับพื้นเลย เป็นไง คนรวยครับ จะทำอะไรก็ได้ครับ ผมรวย คนมันรวย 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 โอ้ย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 รวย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  และน้ำมันในถังนี่มีเกือบห้าสิบลิตร กว่าจะหมดนะพ่อคุณเอ๋ย โอเค หมดแล้ว ต่อไปก็ขั้นตอนการ <laughs> ยาก ยากซะด้วย ต้องวางให้ตรงใช่ไหม ตรงไหม น่าจะได้นะ ลองก่อน ไม่ตรง ไม่ตรง ไม่ตรงอ่ะ ตรงนี้นึง ตรงนี้นึง เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอเค เติมให้เต็มไปเลย แปดสิบลิตร เปิดให้สุด ไม่ เอาแบบแรงสุด โอ้ย แป๊บเดียวเต็ม อันนี้ก็เดี๋ยวขนไปแปะ แปะได้ไหมอ่ะ แปะไม่ได้ดิ ต่อพ่วง อันนั้นพ่วงเล็กอ่ะ มันจะต่อขึ้นไหวหรือเปล่าดิ เดี๋ยวต้องลองนะ อะไรที่ไม่รู้เราก็ต้องลอง มัน มัน มันแปะไม่อยู่เนี่ย กดตัว G ได้ แต่ว่ามันแปะไม่อยู่ มันไม่ใช่ที่ให้แปะไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสิ เฮ้ย เดี๋ยว หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยว ฉันสงสัย นี่ เติมนี้ ปึ๊บ มันก็ไหลลงถังได้ดีหว่า เอา แล้ว แล้วเราจะไปทำตรงท้ายรถเพื่อ เอ้ย ให้ตายเถอะจอร์จ แล้วเติมไปซะเยอะเลยจอร์จ เรา เราสามารถขึ้นด้านบนได้ไหม อ่า เราต้องเปิด เออ เปิดเพื่อเอามาเติมคืนได้ เดี๋ยวเรามาเติมคืนด้านบน หัวจะปวดเลย มา เอาถังมา ถือมันดีๆ ถือให้เป็นมั่นเป็นเหมาะ แล้วก็ เออ เดินมา เอาเติมคืนก่อน โอเค หมดเกลี้ยงตับ โอ้โห เสียดายน้ำมันเครื่อง เฮ้ย แต่ดีเนี่ย หลักการนี้ดี มีการเติมใส่รถตัวเอง อืม ขับไปเติมไปยังไงน้ำมันก็ไม่หมด ทีนี้แหละเราจะขนของยังไง เพนสีก็จะกลายเป็นคุณนายรถบรรทุกไปแล้วสินะ ในรถก็ไม่มีอะไรเลยแฮะ โล่งว่างเปล่า อื มยางใหม่ทุกเส้นสวยงามมากทีนี้แหละประเด็นเรื่องการขนของนี่แหละเราจะขนยังไงก่อนโอเคเต็มเปี่ยมร้อยห้าสิบลิตรเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอืมปิดต้องปิดรูด้วยเดี๋ยวรอขึ้นไปแปะข้างบนดูปั๊บโอ้โหลอยอืมไม่มีให้แปะดิ ต้องขนขึ้นรถอย่างเดียวละเอาโอเคเราน่าจะต้องขนขึ้นรถทีนี้รถก็จะแน่นๆหน่อยอะแต่ก็ต้องต้องขนอะปืนปืนไม่เอาแล้วกันสายดูดน้ำมันไม่เอาฟองน้ำเอาติดไปกันแบบรถชนเลือดเราไหลโอ้ยแค่จะเปลี่ยนรถนิดเดียวนี่ก็ข้ามวันข้ามคืนไปละน้ำน้ำต้องเอาเราหิวกินอีกกินอีกนี่กินอีกกินอีกกินอีกแล้วก็ไส้กรอกไส้กรอกเยอรมันอีกสองสามวันเราจะไปอังกฤษพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูเดินตูดบิดเอ๊ะแปลกๆนะเพลงแปลกๆนะเออยางไม่เอาแม็กไม่เอาสายดูดน้ำมันสายดูดน้ำมันติดไปด้วยก่อนอันนี้อนาคตอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเรายังไม่รู้ได้นะเออเราควรจะติดตัวไว้เยอะๆแล้วก็อันสุดท้ายเพนสี เพนสีที่หนึ่งอยู่กับรถไปนะเราจะเอาเพนสีที่สองไปเพนสีจ๋า ดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัดขา ของพี่ได้ ของพี่ได้โอเค น้ำมันเครื่องก็เออเสียดายเลยไม่ได้มาเติมตรงนี้อ่ะมันมีสองเครื่องยนต์ด้วยนะเราน่าจะต้องไปหาเครื่องยนต์ด้านหน้าเพิ่มแต่ก่อนจะไปแน่นอนเราต้องนอนจ้ะทุกคนฟ้ามืดแล้วจ้ะโอ้ยกระต่ายกระต่ายอยู่ข้างรถไปได้ได้เอ้ยกระต่ายกระต่ายมันจะเอาวะเฮ้ยไหนจะเอาเหรอจะเอาเหรอตายจะเอาเหรอ รู้จักพี่กิตเต๋อน้อยไปแล้วมาได้เวลาเดี๋ยวก่อนจะขับขี่มันต้องแบบ ปรับกระจกให้ดีก่อนด้านหลังมองหลังอะไรไม่เห็นเลยอะส่องหน้าหล่อๆของตัวเองไปแล้วกันแล้วก็กระจกด้านกระจกด้านนู้นก็ส่องไม่ได้ กระจกนี้ปรับปรับได้ไหมโอเค มันต้องเห็นด้านหลังหน่อยเดี๋ยวเพื่อแบบเฮ้ยมีรถขับมาชนแล้วก็นี้เป็นไฟในรถโอเค แล้วก็ไปออกเดินทางได้ไฟหน้าอยู่ไหนล่ะไฟหน้าอ่านี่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 ไฟหน้าเรียบร้อยโอเค อันนี้ที่บังแดดโอเค ว้าวโคตรจ้าบเลยทุกคนเฮ้ยมีควันสีฟ้าเหมือนเดิมเลยฮะโอ้ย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 คันนี้เราน่าจะต้องระวังคว่ำนิดนึงเข้าใจไหมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พี่กิตเขาด้วยเดี๋ยวเราต้องไปตามหาน้ำมันน้ำมันที่นู่นน่ะแล้วเราจะเอาแกลลอนใส่มาในไหนใส่ในนี้เหรอใช่ไหมล่ะจ้าเพนสีจ๋าคนดีคนงามของพี่กิตจากราชาแห่งทะเลทรายกลายเป็นราชาแห่งบ่อน้ำมันเรียบร้อยตอนนี้ความร่ำรวยขนาดนี้ จะเป็นของใครไปได้นอกจากพี่กิตโอ้โหรถเร็วมากเลยนะทุกคนทะลุร้อยแบบโอ้โหนี่ดูทะลุร้อยร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบนู่นน่ะนู่นน่ะทะลุไปเรื่อยๆเลยโอ้โหมันต้องอย่างนี้รถมันต้องแรงๆเร็วๆอย่างนี้มันถึงจะเหมาะสมกับศักดิ์ศรีของราชาแห่งบ่อน้ำมันเออคุณผู้ชมคุณผู้ชมรถบังคับยากมากเลยคุณผู้ชมรถแรงแบบแรงพร้อมคว่ำตลอดเวลาเลยอะว่าแต่ถ้าหม้อน้ำหมดนี่เราจะต้องเอาน้ำไปเติมตรงไหนกันนะด้านล่างงั้นเหรออื เพราะในนี้มันเป็น oil สองอัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับตรงตรงทางก่อน oil สองอันหรืออาจจะไม่ต้องเติมเลยก็ได้นะรถของเรามันอาจจะแบบสุดยอดอยู่แล้วไม่กินอะไรเลยประหยัดทรัพยากรที่สุดในร้อยล้านโลกนี้เลยก็ได้เหมือนกันทำไมรู้สึกว่าเรือมันรู้สึกแบบห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล แม้ว่ารถของเราจะเร็วขึ้นเนี่ยแต่เฮ้ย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 โอ้โหเกือบชนตายทรัพยากรก็ยังหายากเหมือนเดิมนะแล้วซึ่งตรงนี้มีบ้านเกิดพอดีเลยไหนขอดูหน่อยแต่รถใหม่ตอนนี้คงจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะพี่ถูกใจรถบรรทุกเหลือเกินน้ำมันแบบไม่จำกัดจำนวนเบรกดิเว้ยเฮ้ยเบรกก่อนอืมเยี่ยมดับเครื่องไปเช็คเช็คโอ้น้ำมันลดอยู่นะเนี่ยหม้อน้ำจะเปิดยังไงล่ะอืมใต้เนี้ยอ๋อใต้ที่เขาเห็น oil tank อยู่นี่มันเห็นหม้อน้ำอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าจะเติมยังไงอะถอดออกมาเหรออือหืออ๋อถอดออกมาแล้วก็เติมเอาเหรอมันก็ได้อยู่นะแล้วก็ลากกลับมาแล้วก็ใส่โอเคเข้าใจละไม่ยากถ้าอย่างนั้นถอดออกมาแล้วก็ใส่แล้วก็เอ้ยเปิดประตูกันไหนไหนไหนแกอยู่ไหนออกมาไหมออกมาอะไรอะ coolant เหรอหม้อน้ำเปล่าอืมน่าจะเป็นหม้อน้ำเก่าๆกากๆจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋ไม่มีใครนะในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส แอลกอฮอล์ทิ้งไปไม่เอาอันนี้คืออะไร ไม่รู้ทิ้งไป Skibidi ดอมดอมเย็ดเย็ดทิ้งไปอันนี้ถังเปล่าทิ้งไปยังคาใจกับถังอยู่นะเมื่อกี้อือหือฝากระโปรงหน้าไส้กรอกดอมดอมเย็ดเย็ดรถเราไม่ได้มีพื้นที่มากอะทุกคนเราอาจจะไม่ได้เราเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้มือไปโดนเบรกมือเราอาจจะไม่ได้เก็บของกลับไปเยอะมากอะนะเพราะว่าพื้นที่ในรถของเรามันค่อนข้างจำกัดมากเลยอะอาจจะต้องเอาไปแค่ของที่จำเป็นอันนี้ oil coolant อะไรใส่ oil ไม่เข้าใจเลยขนมปังดาบซามูโต้อิโต้ซามูไรซามูไรโต้อันนี้กันชนหน้าอันนี้เปล่าว่างอันนี้อะไรอะ cigarette ไม่เอา cigarette ไม่ดีต่อสุขภาพเราจะไม่ทำร้ายร่างกายของเราในการเอาสิ่งของสกปรกไปใส่ในร่างกายของเรามันไม่ดีนะทุกคนอันนี้เครื่องยนต์ใหม่เหรอโอ้ยแต่ก็อยากเอา oil ไปเติมอยู่นะเฮ้ยอันนี้อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเจอของดีเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันใช้ไม่ได้อะใช้ยังไงอะไหนไหนหาก่อนโอ้ยเหล็ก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 นี่เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็กประตูเป็นเหล็กประตูเป็นเหล็กอันนี้ก็เหล็กตามหาเหล็กในดินเหรอตามหาแร่ในดินโอ้แล้วคันนี้ก็เป็นเหล็กแล้วคันนี้ก็เป็นเหล็กเฮ้ยของเล่นอีกแล้วได้ของเล่นอีกแล้วอันนี้เป็นเหล็กไหมอืมไม่ไม่ไม่โอ้ยนี่เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็กทิ้งอะไรดีทิ้งปืนแล้วกันอืมทิ้งปืนไปแล้วก็มีอะไรอีกไหม อันนี้อะไรบอกว่าอันนี้อะไรมาคุยกันก่อนจะคว่ำหน้านี้ทำไม empty โอเคมีดาบซามูไรโต้สองอันอุ้ยเครื่องมอไซค์สีแดงอุ้ยมันเท่อะเอาไปอยากเอาไปจังแต่ว่ารถเรายังขนของได้ไม่เยอะดิ อ๋ออยากเอาไปหมดเลยหนูก็อยากเอาไปนี่ก็อยากเอาไปโอ้ยอ่ะอันนี้หม้อน้ำอยากเอาไปหมดเลยแต่เอาไปไม่ได้เลยอันนี้ผสมโอเคเดี๋ยวเราเอาพวก oil ไปเติมให้เต็มแล้วกันมีไหนอีกที่เป็น oil เมื่อกี้เครื่องยนต์เหรอเอาเครื่องยนต์ไปเทใส่กันน่าจะได้อยู่แต่มันโอ้ยหนักเหลือเกินกว่าจะเดินไปถึงปลายทางที่ฉันรอเธอที่สุดก็จบตรงนี้ไปดีเถอะนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร อ้าวเฮ้ยเอาเครื่องยนต์ขึ้นมาด้วยเด้ปึ๊บนั่งโอ้โหนั่งเราเครื่องยนต์ขึ้นไม่ได้โอเคเออในนั้นเดี๋ยวเหมือนจะเหลือหมูสามชั้นอันนึงหมูแฮมหมูเบคอนหมูอะไรทักอย่างเอามาด้วยด้วยความหิวไม่ใช่เรื่องตลกนะทุกคนแม่ในเกมนี้ของกินดีกว่าชีวิตจริงอีกชีวิตจริงนี่ได้กินแต่มาม่ามาม่าจนหน้าจะกลายเป็นเส้นแล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าไปกินกันนะทุกคนมาม่าเออมันไม่ค่อยดีกับร่างกายเท่าไหร่หรอกแต่เออเงินในกระเป๋ามันบอกว่ากินไปเถอะน่าจะบ่นทำไมเนี่ยเฮ้ยทำไมเสียงรถแปลกๆเสียงรถเหมือนลากๆอะไรมากุกกักกุกกักกุกกักตอนนี้อยากได้อ้าวอยากได้เนี่ยทุกคนเฮ้ยในควันรถแปลกๆควันรถมีสีดำๆน้ำเงินผสมอีกอะอยากได้รถพ่วงอ่ะอยากได้พ่วงที่มาต่อกับคันนี้ได้อ่ะ แต่มันเหมือนจะต่อพ่วงได้แค่ รถน้ำมันเหมือนกันนะเพราะงั้นรถเราจะขนของได้น้อยมากๆเลยอ่ะเราอาจจะต้องเอากระเป๋ามอเตอร์ไซค์มาติดรอบคันแทนเพื่อที่จะไว้ขนอาหารได้เยอะๆวิทยุล่ะสรุปวิทยุนี่เปิดยังไงอ่าฮะอ่าฮะอันนี้เร่งเสียงโอเคอันนั้นอันนั้นสถานีสถานีสถานีหาสถานีก่อนมันมีเพลงบ้างไหมเนี่ยมันเปลี่ยน เอ เอ็ม เป็น เอฟ เอ็ม ยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้มีเสียงโอ้โยโยหนึ่งตึงต้องตึงตึงต้องตึงตึงตึงต้องดึงตึงต้องดึงดึงดึงต้องดึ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 งต้องแต่ดึงแต่ดึงแต่ดึงปิดปิดปิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์พอแค่นี้พอถึงเรือแล้วแต่ไม่อยากแวะแล้วอ่ะมันยกของใหญ่ๆขึ้นมาใส่ข้างบนไม่ได้งั้นเราจะเลยไปก่อนนะลาก่อนนะไททานิกหวังว่าแจ็คกับโรสจะยังมีชีวิตอยู่เฮ้ยดูนั่นสิอาโนดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะมีปรากฏการณ์พิเศษเกิดขึ้นนะเป็นไปได้ไหมว่านั่นอาจจะเป็น ยู เอฟ โอ ต่างดาวที่กำลังบินมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือสามสิบห้าลิบดาสี่สิบสองลิบดาตะวันออกเฮ้ยเฮ้ยรถรถเฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงอะไรเกิดขึ้นอ่ะรถอ่ะเกิดอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นออยก็ไม่ได้หมดนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยขับดีๆขับดีๆเฮ้ยเมื่อกี้รถเกิดเสียงอะไรขึ้นไม่รู้ทุกคนกึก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 อยู่แต่ยังขับได้อยู่นะแต่รู้สึกรถไม่มั่นคงเลยอ่ะเฮ้ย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 ทำไมดิฟจังเอ้ยเฮ้ยอย่าโอ้โห โอ้โห I can't you feel you know I can't feel ดิบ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 อ้าวเฮ้ยเฮ้ยพลิกดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเหมือนจะแย่เหมือนจะแย่หม้อน้ำได้แน่เลยโอ้ไม่ โอ้ยรถไฟไหม้รถไฟไหม้แย่แล้วเราต้องเราต้องถอดหม้อน้ำก่อนจะร้อนไหมจะลวกมือไหมว้าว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 ร้อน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 เฮ้ยแต่หม้อน้ำก็ไม่ได้หมดนะแล้วทำไมอ่ะหม้อน้ำยังเหลืออีกตั้ง สามจุดเก้า เลยนะเพื่อนเอาเฮ้ยหม้อน้ำหายใส่คืนใส่คืนปั๊บโอเคเนี่ยหม้อน้ำมันเหลืออีกตั้ง สามจุดเก้า อยู่นะแสดงว่ารถนี่ร้อนเกินยังไงล่ะเอาละได้เวลาที่เราจะต้องลงนอนกันแล้วเราจะนอนกับเพนสีเดี๋ยวจะนอนกับเพนสี ยืนนอนข้างรถนี่แหละโอ้ยืนเฝ้าเพนสีเดี๋ยวเพนสีหายคงต้องลองขับใหม่ไปรอบนี้หวังว่าจะไม่ร้อนแล้วนะเฮ้ยหม้อน้ำก็ยังมีรถยังร้อนได้อีกเหรอเนี่ยเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นเหมือนมีบ้านไหนส่องก่อนส่องก่อนขับตรงตรงทางหน่อยตรงตรงทางเฮ้ยปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันทุกคนเดี๋ยวจะจะไปที่ปั๊มน้ำมันก่อนว่าแต่เราจะไปทำไมแล้วเราใช้ดีเซลแล้วเรามีดีเซลข้างหลังนี่เป็น หนึ่งพัน ลิตรเลยนะแต่เราต้องแวะต้องแวะกันพลาดเดี๋ยวทรัพยากรของเราอาจจะจอดดีไว้เฮ้ยไม่จอดให้ด้วย รถมันแรงก็เงี้ยครับรถมันแรงอะครับเล่นเลยเลยสักไกลเลยขยับเข้าไปหน่อยขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อยอุ้ยเพนสี เพนสีคนใหม่โอ้โหคนเก่าไม่ต้องหึงนะจ๊ะเออลูกผู้ชายอย่างเราเออมีแฟนได้หลายคนนะโอ้โหเปล่าอันนี้มีแก๊สแก๊สที่เราไม่ได้ใช้ และนายย่องั้นขอตรวจสอบก่อนอืมอืมเป็นเหล็กเป็นเหล็กเฮ้ยอันนี้อันนี้คือชิ้นส่วนอะไรไม่รู้เฮ้ยเพนสีเพนสีก็ไปทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะคืออะไรอ่ะเฮ้ยหยิบออกมาไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะเราสามารถพังอันนี้ได้ไหมโอ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ยสับได้ด้วยเหรอพวกนี้อืมสับก่อนสับก่อนอืมอืมแทงแทงอะไรอะเบาะเหรอหรือคันเกียร์หรืออะไรอะเฮ้ยอย่าเอาออกมาออกไม่ได้อะเฮ้ยมันมีแต่รูปอะไรก็ไม่รู้โอ้หยิบไม่ได้อะเซ็งเลยในนี้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อนส่องก่อนยังไม่ต้องลงนะเดี๋ยวไม่ต้องลงเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นยากเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วตาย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 โอ้ยรอดมาได้เฉยดูเหมือนจะมีแค่ถังถังน้ำนี่แหละกับกระสุนเนอะกระสุนไม่ได้ใช้หรอกจริงปืนเปินไม่มีแล้วทิ้งไปหมดแล้วเฮ้ยรู้สึกแบบปิดให้ดีก่อนแล้วก็ลดกระจกลงหน่อยโอเคลดกระจกลงเรียบร้อยจะได้สูดอากาศที่มันหอมหวนสดชื่นบรรยากาศของครันที่ไซ หอมสดชื่นเหลือเกินใช่ไหมเพนสีคนดีคนเดิมทำไมกระจกมันเปลี่ยนมุมทุกรอบเลยนะไม่เข้าใจเลยจริงๆดูแล้วหนทางยังอีกยาวไกลหวังว่าเราจะเจอรถใหม่ๆบ้านใหม่ๆที่จะทำให้เราได้ขับรถใหม่ๆกันอีกนะเอาเราวันนี้ก็ฝันดี see you again ไปแล้วนะจ๊ะน้องรักจุ๊บมัว ว้าวว้าวว้าว